สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเที่ยววัดเนาะ มาเที่ยววัดบ้านหัวนา วัดโนนสะอาดพี่น้อง มาเที่ยววัดโนนสะอาดมาหาหลวงพ่อ อันนี้ก็ถ่ายอยู่ ทางลาดยาง ข้างประตูวัดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าไปเบื้องด้านในพี่น้องมัน ไปเบื้องทางใน วัดโนนสะอาด บ้านหัวนากลาง วัดโนนสะอาดบ้านหัวนากลางเด้อพี่น้องเด้อ ภาพเพิ่นก็อยู่กุฏิเพิ่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปถ่าย ด้านในพี่น้องเบิ่ง ดอกจำปี อันนี้จะเป็น โบสถ์วัดบ้านหัวนาเนาะพี่น้องเนาะบ้านหัวนากลางนะพี่น้องเด้อ เป็นโบสถ์บ้านหัวหน้ากลาง อันนี้ก็เป็นศาลา เป็นศาลาพี่น้อง เดี๋ยวเขาย่างมาเบื้องด้านในพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวไปเบื้องทางในนะพี่น้องเนาะ เบื้องในโบสถ์ เขาเบื้องทางในพี่น้องมัน วัดบ้านหัวนากลางวัดโนนสะอาด วัดบ้านหัวนากลาง วัดโนนสะอาดพี่น้อง อันนี้ก็ท้ายในโบสถ์ที่พี่น้องเด้อ นี่บริเวณวัดบ้านเพิ่น อันนี้สิเป็นโบสถ์ วัดบ้านเพิ่นก็หรูหราดอกพี่น้อง วัดบ้านเพิ่นก็งามอยู่ <coughs> เดี๋ยวก็ย่างเบิ่งไปเรื่อยพี่น้องมันน่ะ ย่างเบิ่งบริเวณรอบข้าง บริเวณรอบข้าง ด้านซ้ายด้านขวา อาจารย์เพิ่นก็อยู่กุฏิเพิ่นละพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเอาเพิ่นถ่ายแต่วัดเพิ่น
มันโดนหลายอ่ะ เป็นย่างบางสันผู้น้อยละเพิ่นนั่น
อาจารย์เพิ่นก็อยู่ในกุฏิเพิ่นละ เพิ่นบ่ได้ออกรายการนั้นออกแต่วัดเพิ่น คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ